สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้ช่องlongdooนะครับก็จะมารีวิวนะครับ หัวแปลง USB Type C นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อคาราวานนะครับนี่นะครับ ซึ่งผมเองก็ซื้อมาจากทาง Shopee นะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคาถูกด้วยนะครับ ซึ่งคาราวานครูนะครับจำกัดนะครับ ก็มี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะครับ ซึ่งผมเองก็ซื้อมาในราคา แค่ไม่กี่บาทนะครับ ใส่โค้ดใส่แล้วก็เหลือ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ซึ่งเหมาะกับใครที่ไม่มีช่องต่อ Type C นะครับในคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับ หรือ power bank นะครับ ซึ่งผมเองก็มี power bank อยู่นะครับ ก็จะเป็นรูรุ่นเก่านะครับ ไม่มียูแบบไม่มีรูแบบ USB Type C นะครับ ซึ่งตัวแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นแปลงจาก Type C นะครับ เป็นเสียบ USB นะครับ ก็คือ สามารถที่จะเสียบรูแบบนี้นะครับ ที่อยู่ power bank หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะครับ ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นหัว USB แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเสียบได้นะครับ แล้วก็จะนำพวกสาย Type C ต่างๆนะครับ นี่คือสาย Type C นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ดูมาหลายยี่ห้อนะครับใน Shopee นะครับ ก็มาสะดุดที่ยี่ห้อนี้นะครับ เห็นเป็นสีสวยนะครับ ดูท่าทางจะแข็งแรงนะครับ ก็ทดลองเอามาใช้ดูแล้วนะครับ ก็เสียบชาร์จกับ iPhone ก็ได้นะครับ กับพวกสายนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สายที่ผมใช้เสียบนี่ก็เป็นสายนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ของ Garmin นะครับ ซึ่งฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เสียบกับนาฬิกานะครับ ซึ่งอยู่ในห้องผมไม่มีที่เสียบ USB Type C เลยนะครับ แบบโดยตรงนะครับ ก็มีก็กับแท็บเล็ตแล้วก็ iPhone นะครับ iPhone ก็เสียบชาร์จให้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ได้นะครับ ก็เลยต้องซื้อตัวแปลงแบบนี้มานะครับ ก็คงจะเข้าใจจุดประสงค์หลักที่ผมได้ซื้อมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่จะเลือกกันนะครับทาง Shopee นะครับ มีมากมายนะครับสำหรับใครที่ไม่มีพอร์ต USB Type C นะครับ ซึ่งผมซื้อมาก็จำเป็นนะครับ เพราะว่า พวกนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ต่างๆนะครับ เขาก็มีหลายๆท่านนะครับ หลายๆที่ก็ดูมาก็ห้ามใช้เสียบกับเต้าเสียบลงไปโดยตรงกับปลั๊กไฟนะครับ ให้เสียบผ่านพวก power bank หรือพวกโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการจ่ายไฟที่อ่อนๆนะครับ เพื่อแบตจะได้เสื่อมช้าลงหน่อยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับ เพื่อมาเสียบสายเข้ากับของนาฬิกากามินนะครับ นี่นะครับ เมื่อเสียบแล้วนะครับ ผมดูแล้วนะครับ เสียบก็ได้ไม่สุดนะครับ เห็นไหมยังมีช่องว่างอยู่ แต่ไฟก็เข้าปกตินะครับ แล้วก็ลองเสียบแล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ไปลองหามาใช้ดูนะครับใน Shopee นะครับสำหรับตัวเสียบแบบนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ คาราแวนหรือคาราวานนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจกับภาษาอังกฤษนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะแนะนำกันเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ